ตัวนี้ถ้ามันเป็น มองเห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
ถ้าขึ้นพวกโทพาสขึ้นมานะแบบ โทพาสหรือว่าพวก ไอ ถึงรูบี้อ่ะมีสิทธิ์เทได้ อ๋อ เป็นพลอยอ่อนนะ
ครับผม
เป็นพวกอยู่ในกลุ่มพวก ทัวมารีนเนี่ยกลุ่มพวกทัวมารีนเนี่ย ไปได้อีกฮะ ความแข็งอยู่ที่ระดับ5เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย ไปถึงกระหยกเลย เห็นไหม เห็นเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ขึ้นมาถึงระดับหยกเลยนะ แต่ก็อีกมุมก็ยังขึ้นอยู่แถว ก็ขึ้นนี่หว่า หน้านี้มันจะขึ้นทูมารีน
เออครับผม
พวกเกนไนท์เนี่ยพวก พลอยสีเนี่ยแหละ ผมว่ามันน่าจะเป็นพลอยสีนะ มากกว่า เดี๋ยวลองล้างแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนะรูปทรง
ใช่ไหม
มันสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเรามันตรวจมามันไม่ใช่เพชรเลยมันเป็นพลอย
มันเป็นเหลี่ยม
ทีนี้มันจะเป็น เนี่ย
มันมีอยู่ก้อนหนึ่งนะเบาๆนะแต่ข้างในเป็นสีเบากว่าก้อนอื่นเลย วันนั้นผมนั่งส่องดูคลิปพี่นี่แหละแล้วก็หาไฟฉายมานั่งส่อง
แต่มันจะขึ้นหยกดำนะหยกดำก็ไม่เคยมันก็แต่หยกมันก็ไม่ขึ้นทรงผลึกแบบนี้หรอก หยกเป็นก้อนๆมันเป็นหินเป็นอะไรเงี้ยมันจะไม่มีขึ้นเหลี่ยม
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันตัวนี้น่ะตัวนี้มันจะมีเอกลักษณ์อยู่ ผมยังนึกไม่ออกอยู่เหมือนกันว่า ไอ้ทรงแปดทิศอะไรเนี่ยเห็นไหมทรงพีระมิดไอ้ทรงเลขาคณิตเห็นไหม
ใช่ ผมไม่ดูในคลิป อื่นๆก็ไม่มี
เนี่ยแหละคลิปนี้จะมีเหมือนกัน มันมี
แต่สีอะมัน
พลอยตัวนี้อยู่แต่ว่าผมยัง ทำไอ้นี่ก่อนต้องถ่ายรูปให้มันต้องล้างให้มันสะอาดดีๆก่อน ต้องใช้เวลากัดมันนานเหมือนกันแหละ นี่แหละอยู่กลุ่มพลอยเนี่ยพลอยอ่อนเนี่ยแหละ ทีนี้พลอยตัวนี้น่าจะอบแล้วมีสีเหมือนกันตัวนี้ มันก็จะไปเป็น smoky quartz ก็ไม่ได้หรอกตัวนี้ เฉือนจมูกจังแฮะ <laughs> ตัวนี้เผาว่ามีสีผมว่ามีสี
อ๋อ
น่าจะออกเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองอ่ะผม จากประสบการณ์นะ อบ
ครับผม
ที่ถ้าคน ถ้าเซียนพลอยจริงๆนี่เขารู้นี่เขาจะแบบว่าเห็นแล้วมี แบบ ชอบเลยแหละ
มันเป็นเหลี่ยมใช่ไหม
มันจะเป็นเอกลักษณ์เลยเขา ตอนนี้เขาจะรู้เลยว่ามันเป็นอะไรทีนี้แต่ผมมัน ยังไม่รู้ว่าผมเพิ่งมาแค่ตัวนี้เองแค่ ตรวจพวกพลอยพวกเพชรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอพวกพลอยมันอีกเรื่องหนึ่ง นี่แหละอยู่กลุ่มนี้หมดเลย เห็นไหม
ครับผม
มันจะแต่ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นสีใช่ปะ เล็กไปหน่อย
เห็นนิดหน่อยครับ ครับผม
เขาไม่เหมือนโกเมนตัวนี้ไงถ้าเป็นโกเมนก็จะมันก็จะชัดเจนนะ เห็นไหม อันนี้จะออกสีเห็นไหม
อืม อ่า
ตอนเนี้ย ความชัดเจนเขาจะอยู่ตรงระดับนี้เลยเห็นไหม เห็นขึ้นมา
อ๋อครับผม
เห็นไหม แต่เนื้อพอเนื้อเนี่ยเนื้อส่วนเนื้อส่วนอะไรเงี้ย จะขึ้นจะเหมือนกัน ตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะขึ้นผลึกสมบูรณ์กว่ามันมีเนื้อมันมีเหมือนคล้ายๆคอร์สผสมกว่าแล้วมันได้ความแข็งมากกว่าทนมากกว่า เห็นไหมมันจะเกิน
ครับผม
ตัวเนี้ย นะความทนกว่าตัวนี้อีก ตัวเนี้ย ระดับค่าโมมันนะ
มันดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าดีกว่า
อ๋อดีกว่านะครับ
แต่ถามว่ากระแทกก็แตกได้แต่ก็ ดีกว่าอีกระดับหนึ่งอ่ะ ไม่แทบจะไม่มีรอยขีดข่วน
ครับผม
อย่างเอาของมีคมมีดมีคมอย่างเงี้ยกระเทาะมาอย่างเงี้ย ยังไม่เป็นรอยเลย
อ๋อ
ฟันเฉาะเฉาะแรงๆ เห็นไหม
อืมได้อยู่ครับได้อยู่
ไม่มีรอย อันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมนี่ยังมีแตก
อ๋อ
เห็นไหม
ครับผม
อย่างเงี้ยเราไปทำหัวแหวนซื้อไปก็คุ้ม ทนไม่เหมือนกระจกกระจกเคาะก๊อกก๊อกก๊อกก็แตก
อ๋อ
เป็นพลอยนะแต่ไม่ยังไม่ฟันธงว่าเป็นพลอยชนิดอะไรนะต้องขอบอก
ครับผม
เพราะว่า มันล้างยากมันไม่ออกเลยเนี่ย
เขาเคยส่งมาตรวจอยู่นะ เขาฝากคน ไปตรวจ พอฝากไปเสร็จเขาก็เงียบหายไปหมดเลย
เหรอ
ฝากให้คนโน้นไปกำหนึ่งเขาอยู่แถวไอ้นี่ไงในกรุงเทพแล้วเขาไปตรวจให้ เขาก็หายไปเลย
คือราคามันไม่แพงหรอก แต่ทีนี้ เม็ดหนึ่งอาจจะเจียมาแล้วอาจจะเป็น หลัก หลักร้อยหลักพันแต่ถ้าอบมาแล้วมันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย ราคามันก็เปลี่ยนเลยไง สีฟ้าเนี่ยหลัก
อ๋อครับ
เม็ดละพันได้
อ๋อ
จะเป็นสีฟ้านะเม็ดละพันอย่างเงี้ย คือเจียมาเสร็จจะตีเป็นเม็ดละพันสองพันได้อะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นสีฟ้านะ เป็น ทีเนี้ยโหถ้า มันต้องดูว่าอบเป็นอะไรแต่ทีนี้ผมไม่มีเครื่องอบอ่ะเด้ มันกุ้มใจตรงนี้แหละเดี๋ยวนะพอเดี๋ยวผมไป มันน่าจะล้างได้แค่นี้แหละเต็มที่
ครับผม
นะเสร็จแล้ว เนี่ยก็ได้แค่เนี้ย แต่เม็ดเนี้ยโอเคสวยอยู่ เสียดายลุ้นให้มันเป็นไอ้นี่ เป็นพวกขึ้นมาเป็นพวกโทพาสมันจะมีราคาหน่อย มันจะเป็น black tourmaline ก็ไม่ใช่นะหรือว่าทัวมารีนวะ แต่ทัวมารีนมันก็ขึ้นนี้นะ แต่ทีนี้ทัวมารีนมันก็จะยาวกว่านี้อีกนะ ดูสะอาดขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ครับผม ผมไม่ได้ล้างอะไร เกลี้ยงเลยจัง
เรียงเลยเนาะ
ครับผม
นี่ ถ้าเป็นพวกเซียนพลอยช่างพลอยเนี่ยก็จะรู้
เหลี่ยมเลยจัง
เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปหาดูในข้อมูลอินเทอร์เน็ตดู
ครับผม
มาลองดูกัน เอาล้างแล้วเป็นยังไงบ้าง ล่วงไปเลย นี่แหละอยู่พวก ทัวมารีนอยู่ในกลุ่มพวกไอ แต่มันก็ยังขึ้นไปสูงอยู่ขึ้นไปถึงหยกอยู่นะ ขึ้นเป็นเนื้อคอร์สด้วย
อืม
ระดับหยกเลยหยกดำก็ไม่ใช่นะ ถ้าเผามาตัวนี้นะจากคุณเนี่ยจะใสมากเลย
แต่มันเงาเนาะ สีมันเงา
เงา สีเดียวกันหมดเลย น่าจะสีเหลืองนะเผาออกมา เครื่องมือเราไม่ถึงด้วย เผาประมาณ 7-8 วันน่ะ เปลี่ยน8 ชั่วโมงอ่ะ อบเครื่อง
ตู้อบอะนะ
เผาแบบโบราณ
ไมโครเวฟบ้านเราได้ไหม
ไมโครเวฟไม่ถึง
ไม่เคยเหรอ
ไฟ ไฟความร้อนไม่ถึง เป็นเหมือนเตาเซรามิกเนี่ยเป็นเหมือนหม้อ ทำเหมือนหม้อหุงข้าวนั่นแหละแต่คล้ายๆต้องซื้อที่จันทบุรี ลูกนึงประมาณ10,000 กว่าบาท ไม่ถึงหมื่นหรอกมั้ง โอเค แป๊บนึง ครับเมื่อเราก็ได้ศึกษาตรงนี้แล้วก็ผลึกก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นโกเมนนะครับ เหมือนกัน นะฮะ โกเมนโม จิกิดานินะครับจังหวัดนาราโกเมนของนี้ของญี่ปุ่นนะครับนะ ซึ่งจะเหมือนตรงกันนะครับสีเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ จากที่เราดูใน คลิปก่อนหน้านี้นะครับเราก็มาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โอเคนะครับ ตรงกันนะครับผมก็เข้าใจว่าเป็นโกเมนถ้าเป็นเผาก็จะเป็นสีอื่นนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาดูข้อมูลตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับมาดูดี นะครับ นะมาก็มาถูกนะครับ คือผลึกนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะครับทีนี้นะครับ นะก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ มีผลึกเหมือนกันนะครับนะผมก็ดู error นะครับ error ลองดูดิ นะครับอันนี้เขาล้างเสร็จขนาดล้างเสร็จครับ ผมก็มาแปลภาษาอย่างนี้เลยนะครับ จังหวัดนาโกรอะไรเนี่ยครับ ปุ่นก็มาดูเราก็มาดูนะครับ ของเขาก็จะสะอาดกว่านะครับ โอเค นะครับ เราก็หาข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับนะฮะไม่ นี่ครับ อันนี้ก็ออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับ ภาษาไปเลยปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นผลึกเหมือนกันนะครับผลึกจากเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ภูเขาไฟมาจากภูเขาไฟเหมือนกันจังหวัด นี่ครับญี่ปุ่นก็ครบโกเมนเหมือนกันนะครับนะเป็น แร่ ซิลิเกตนะครับเป็นซิลิเกตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสี นะครับ บางก้อนก็เป็นสีดำนะแต่ตัวนี้ออกเป็นสีเหลืองนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆกลุ่มนี้ ผลึกเหมือนผลึกที่ทางบ้านส่งมานะครับคล้ายกันเลยนะครับ แต่ทีนี้เราก็ไม่สีมันไม่จัดเท่าไหร่สีมันเรายังไม่ตรงที่เราต้องการนะครับ นะครับ ทีนี้ของชนิดนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับโอเคผมก็ได้ข้อมูลมาคร่าวๆแล้วครับ นะฮะ โอเคนะครับ การหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเราก็เพียงได้ความรู้นิดหน่อยนะครับนะอาจจะได้ความรู้ตรงก็ได้นะครับ
อ๋อ
อ๋อมันเป็นผลึกที่สมบูรณ์
เป็นโกเมนเลยใช่ไหม
มันดูง่ายไงมันดูง่ายเพราะว่า <laughs> บางที่มันเป็นก้อนกลมๆ ก้อนแบบเป็นไอเนี้ย
ครับผมไม่เป็นห่วง
แต่ทีนี้มันผลึกสมบูรณ์มันก็ ราคาตัวนี้มันก็ไม่แพงนะเห็นเขาขายกัน100 เยน1,000 เยนอะไร
อ๋อ
อันนี้ของที่ทางฝั่งลาวอันนี้โกเมนชัดเจนแต่ตัวนี้มันขึ้นมาตัวนี้แต่ก็ ผลึกที่ถ่ายให้ดูอ่ะของเขาสะอาดแต่มันก็เหมือนกันคล้ายกัน อยู่กลุ่มนี้แหละ
อ๋อครับผม
ไม่ไปไหนหรอก ไม่ไปไหนก็ทีนี้ จะขายยังไงราคาเนี้ยมันก็งงเลยเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกัน
นะ ออกสีนี้หมดเลย เนี่ยถ้าไปเผาไฟนะเผาไปเอาไป เผาไฟสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ต้มหน่อยอ่ะไปล้างออก ล้างดินพวกนี้ออกมันน่าจะสะอาดกว่านี้อีกหน่อย ต้มให้มันสุกอ่ะ
อ๋อครับผม
เพราะงั้นมันเอาไม่ออก ล้างตรงๆล้างไม่ออกใช่ใช่
ผมยังไม่ออก
ล้างด้วยน้ำอุ่น อืม มันไม่ใช่แบ็คทัวมารีนแต่มันเป็นก็เดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้ดูแล้วแหละ ส่งเพราะผมถ่ายคลิปตรงนั้นมาให้ดู
ครับ
ผมก็มั่นใจแหละว่ามันเป็นไอ้นี่แหละเป็นพวกอยู่ในกลุ่มพวก พลอย พลอยอ่อนนี่แหละ แต่มันต้องเผาถึงจะออก สีมันถึงจะเด่นออกมาชัดเจน ตัวนี้มันอำพรางสีอยู่
เห็นบางก้อนก็เป็นเขียว
ใช่เนี่ย ผมยังหาเขียวไม่เจอ
มีไหมสีเขียวอยู่นะ เป็นสองสีเลยมันเขียวกับสีเหลืองนี่แหละฝั่งเหลืองเขียวอีกฝั่งเหลือง เออมันเปิดขี้ฝุ่น <laughs> มันดูยากเลยมันเปิดขี้ฝุ่น
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามีเวลานั่งเอาไฟส่องดู เผื่อมีตัวแปลก คือไอตัวที่มันตกผลึกแบบ สมบูรณ์แล้วอ่ะเราแทบไม่ต้องเจียเลยแบบ แค่ไปล้างแต่งให้มันสะอาด
อืม
อืม มันเป็นของดีธรรมชาติไออย่างพวกอย่างเงี้ยอย่างเขี้ยวหนุมานอย่างเขี้ยวอะไรเงี้ยคือมันตกผลึกไปแล้วเราไม่ต้องไปเสียเวลาเจียเราแค่หาไอเนี้ยมาใส่ เกาะให้มันติดเฉย
เขี้ยวหนุมานเยอะอยู่นะที่บ้าน
ๆเหรอโอ้ ยังไม่มีเลยส่งว่างๆส่งมาให้บ้างเด้อ <laughs> ขอสวยๆเลยนะ
ครับ มันมีเท่าขาก็มีแล้วก็มีเท่าเล็กเท่านิ้วก้อยอะเยอะ
เหรอเท่าขาเลยเหรอเท่าขาเดี๋ยวขอซื้อต่อ 500 <laughs> ใหญ่ไหม
ครับผม ใหญ่ครับมีก้อนใหญ่ๆเยอะแต่เราไม่รู้ว่า
ใสๆไหม
มันมีทั้งขุ่นทั้งใสอะพี่
เหรออยากซื้อสัก 500อ่ะ
ขุ่นก็มีเยอะ
จะมาตั้งที่บ้าน มันนอนแล้วมันช่วยตัดคลื่นเสียงดี หลับสบายฝันดี มันช่วยแบบ
ก้อนมันใหญ่
สื่อสายตาดี ช่วยสายตาในทางได้สายตาพวกเวลาผมดูอะไรเงี้ยมัน ช่วยดูดแสงดูดแสงทางมือถือทางอะไรเงี้ย ยิ่งก้อนใหญ่
เดี๋ยวว่าหลังกลับบ้านนู้นผมจะถ่ายให้การบ้านลพบุรี
ๆได้ อันนี้เศษของผมปะวะเออใช่เศษของผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้กลับไปดูเป็นที่ระลึก ก็ไม่มีอะไรละจบละมัน ก็คือเนี่ยแหละเป็นอยู่ในกลุ่มโกเมนนั่นแหละแต่ว่าต้องไปอบก่อนมันถึงจะสีออก ทีเนี้ยถ้าเป็นสีฟ้านี่จะฮะ ถ้าเป็นสีเหลืองจะสวยมาก สี คงอบมาแล้วมันคงไม่เป็นสีแดงอ่ะถ้าเป็นสีแดงก็จะดีดีเลย
ต้องไปส่งอบที่ไหนอะพี่
อบแล้วอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะที่ไปอบอ่ะ
โอเคเดี๋ยวหาทางเอา
อืม ไม่รู้จริงๆแต่ส่วนมากที่จันทบุรีนะ ต้องติดต่อ อันนี้ต้องไปต่อที่จันทบุรี
ครับ
เนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าคือจะขอเบอร์เขาไว้แต่ทางนั้นเขาก็ไม่ได้ให้เราไว้ จะไปเองก็ไม่มีเวลา
ครับผม
<laughs> ความรู้มันก็เลยไม่ประติดประต่อก็คือตรวจอย่างเดียว
ครับผม
อืม ที่จันทบุรีอ่ะเยอะ ไอมีถึงขนาดอบขนาดเผาอ่ะ ทีนี้เขาขอซื้อเราก็ พยายามเลือกดูหลายๆร้านหน่อยก็ได้ถ้าเกิดเขา